Sei stanco? Sarà stanco? Anna ha sete? ไปจะพาไปดูข้างในแม่ Andiamo papà, andiamo dentro. เดี๋ยวพาไปดูข้างใน เหนื่อยจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปดูแค่นี้ร่มรื่นมาก ดูต้นไม้มันโกงมันกัง อยู่กับธรรมชาติมีความสุข <laughs> ไม่ต้องเข้าป่าหักหน่อไม้แล้ว คนเยอะนะ ตรงนี้มันจะเป็นเทนนิสที่ที่เขาเล่นเทนนิสกัน จะพยายามนิ่ง ทางโน้นเขาให้คนเข้าได้ อย่าพาไปเข้า แม่กล้องไม่สั่นใช่ไหม นิ่งอยู่ใช่ไหมคะ น้องเขาจะวิ่งรอบ วิ่งวิ่งรอบ เขียวชะอุ่มเลย นั่นนะ น้องแม่ตัวนี้สวยมากเลย ลายสวยสวย เนี่ย ลายสวยมากเลย อืม แอบส่องม้าก่อน สวัสดีทุกคนนะคะ อุ้ย หล่อ smart ถ้าเป็นคนนะสาวเลยวิ่งตามแล้วนี่ น้องเขาหล่อมากเลย Che belli ผิวเขาสวยมากเลยแม่ขนเงาวับ นั่น ฮิฮิฮิ อุ้ย น้องหล่อจัง สวยมาก smart หล่อแบบ อือหือ ตัวนั้น สุดหล่อ แม่น้องใส่แว่นด้วยนะ น้องใส่แว่นตาด้วยเด้ เขาจะจะแต่งตัวสมัยโบราณกัน ยุคยุคที่กำลัง กำลังไอ้
Guarda la civetta.
ฮะ
Questo dove c'è il cavallo blu, guarda che c'è sulla civetta, guarda, guarda, guarda.
อ๋อ มีนกเขามีนกเขาอยู่ในมือด้วยแม่
Ma che la vedi la civetta?
เห็นไหม
Civetta da caccia.
นี่อันนี้เขาถือนกเขาอยู่ในมือด้วย ม้าคู่ นกเขาอยู่ในมือด้วย อันนี้ถ้าน้องน้องจอดทำไมนี่ เคยไหมเฟมาโต๊ะขวา
Eh?
เคยไหมเฟมาโต๊ะ อ่าหยุดไป หยุดต่อท้ายมั้งแม่ อืม
Fanno scaldare un po'.
น้องน้องตกใจเขาให้น้องนิ่งแป๊บหนึ่งก่อน
Anzi, papi.
รอมาก
Perché? Quello, quello lì, quello lì, quello lì.
อุ้ยมีลาด้วย มีน้องลาด้วยนะแม่ สวัสดีค่ะน้องวี มีน้องลาด้วย ไม่ได้มีแค่
Asinello, vieni qua che li vedi bene.
มีน้องลาด้วยนะ
Asinello.
เดี๋ยวพาไปดูอีกตัว มีน้องลาด้วย อันนี้คือน้องลา อาซิเนียนลูน้องลา ฮะ อ้าสวย นี่ก็ยังรอ พี่เอมมี่สวัสดีจ้า พามาดูม้า